Bunnapa Channel มาแล้ววันนี้นะคะ มาพาชมหิมะตกค่ะ ตกอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวขอ test เสียงนิดนึงนะคะ วันนี้ยังไม่กินไรดีนะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศก่อน หิมะตก กับวันที่ 5 มกราคมค่ะ 2569 กับ-3 องศานะคะ ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่ากลัวมือถือพัง เห็นเพื่อนเขาออกไปถ่ายหิมะ มือถือเขามีปัญหาเลย เดี๋ยวจะแค่แป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มือแข็งเจี๊ยบ <laughs> สวัสดีค่ะ พาชมบรรยากาศหิมะตก ช่วงนี้ก็ตกติดต่อกันหลายวันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านค่ะ เสียงได้ยินชัดดีนะคะ เดี๋ยวพาชมแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่า กลัวมือถือมีปัญหา นี่นะคะ เดี๋ยวพาชมหลังบ้าน บ่อปลาก็ เดี๋ยวต้องมาเจาะรูให้เขาค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ ตรงนั้นเจาะรูไว้อยู่ค่ะ นี่นะคะ บ่อปลาของเรา นี่ก็คือตะข่ายกันนกนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย น้ำก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ แล้วก็นกเขาก็จะอาหารเขาหายาก เขาชอบบินมา แล้วมาไอ้นกนี่แหละ นกกระเรียนนี่แหละ <laughs> นี่ก็ตั้งไว้กันนกค่ะ ว่าเหมือนว่ามีคนมีตัวนี้มาจองพื้นที่แล้วนะ ตัวอื่นจะได้ไม่ต้องมา ให้ดูความหนาของหิมะนะคะ ตกหลายวันติดต่อกัน แต่เมื่อวานแดดออกก็มีละลายบ้างนะคะ อันนี้ก็สภาพหลังบ้านเราค่ะ ต้นไม้ก็จะเป็นเกาะด้วยหิมะ ก็สวยไปอีกแบบนะ ตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่ไปแต่ละวันนะคะ กองหิมะมาไว้ข้างๆ เพราะว่าทางเดินต้องเคลียร์ให้หมด ไม่งั้นถ้าเราไม่เคลียร์หิมะออกอะ่ะ เวลาเราย่ำไปแน่นๆ มันจะเป็นน้ำแข็งนะคะ พอเป็นน้ำแข็งเสร็จแล้วมันก็จะลื่นค่ะ นี่ค่ะ หิมะก็ตกอ่อนๆ หลังบ้านนี่ก็จะเป็นบริเวณตากผ้าของเราในยามหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้ก็เป็นน้ำแข็งเกาะหมดเลย สวัสดีนะคะทุกท่าน 6 ท่าน 1 ไลค์ค่ะ พาชมบรรยากาศหิมะตกค่ะ นี่ก็จะเป็นรังนกนะ สร้างไว้เดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะชอบมีนกมา เมสโกเมสนะคะ ชอบมาวางไข่ค่ะ ความหนาของหิมะนะคะ บรรยากาศหลังบ้าน 10 ท่านค่ะ 2 ไลค์ เมื่อตะกี้หิมะตกแรงเป็นปุยใหญ่ๆ ตอนนี้ลงไปละ เหลือปุยน้อยๆ มองเห็นไหมคะ ปุยน้อยๆ 11 ท่าน 2 ไลค์นะคะ เดี๋ยวก็จะไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ เพราะกลัวมือถือมีปัญหา <laughs> ตอนนี้มือก็เย็นเจี๊ยบเลย จะใส่ถุงมือเดี๋ยวก็ จับโทรศัพท์ไม่ถนัดนะคะ เวลาเลื่อนอะไร 11 ท่าน 2 ไลค์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เช้าที่นี่ เวลาประมาณ 9 นาฬิกา หิมะก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไป วันนี้เช้ามาก็ขาวโพลนเลย อันนี้ก็รอยที่เราย่ำเมื่อกี้นะคะ เนี่ยพอย่ำแน่นๆนะคะ ย่ำบ่อยๆ มันก็จะเป็นน้ำแข็งอัดแน่น แล้วก็จะลื่นค่ะ จะต้องมีรองเท้าใส่สำหรับเฉพาะเดินหิมะเนาะ จะได้ไม่ลื่น นี่ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ 15 ท่าน 2 ไลค์ เดี๋ยวพาชมเดินนิดนึงแล้วกัน นี่ค่ะ อันนี้หนามากเลย เป็นคืบเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราไว้เบาะโซฟา ตอนหน้าร้อนนะคะ โซฟาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ 13 ท่าน ต้นกุหลาบของเรา ได้มาต้นเท่า 4 เซนนะคะ ตอนนี้ก็สูงเป็นเมตรครึ่งแล้วค่ะ <laughs> ทนหนาว ดูความหนานะคะของหิมะ ไปต่างๆ พาเดินชมค่ะ ต้นไม้หน่อยหนึ่งพื้นที่มันก็จะไม่ Wi-Fi ไปไม่ถึงค่ะ <laughs> ต้องกลับพื้นที่นิดนึงพาไปไกลไม่ได้ ลมมาอากาศติดลบนะคะ อากาศนิ่งๆอ่ะมันจะยังโอเคกว่ามีหล่นนะคะ ถึงหิมะตกๆแต่อากาศนิ่ง ก็จะโอเคกว่า นี่ค่ะ เมื่อกี้เดินออกไปรั้วนะคะ ที่ล็อกมันเป็นเหล็กเนาะมันเลยเป็นน้ำแข็งติดกันเลยค่ะไอ้นั่นไม่ได้ เปิดไม่ได้ ทีนี้สายยางก๊อกเราเนี่ย จะต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นน่ะ ต้องเอาถ่ายน้ำออกจากสายยาง ไม่งั้นสายยางมันจะแตก แล้วก๊อกเราก็ต้องปิดค่ะ เปิดน้ำทิ้งไว้เลย แล้วเราก็ปิดจากวาล์วข้างในบ้าน ไม่งั้นนะคะ เป็นน้ำแข็ง บางทีเป็นน้ำแข็งเหมือนหินย้อยเลยค่ะ ย้อยลงมา <laughs> ย้อยลงมา เปิดไม่ออกต้องเอา ถ้าจะใช้จริงๆ ต้องเอาน้ำร้อนมาราดค่ะ เมื่อกี้เดินไปไกลหน่อย Wi-Fi มันหายนะคะ 20 ท่าน 4 ไลค์ก็พาชมบรรยากาศนะคะ หลังบ้านหิมะตกน้อยๆค่ะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะก่อนจะไลฟ์มันตกปุยใหญ่ๆ เลยรีบมาไลฟ์ตอนนี้หิมะ ไม่ได้ตกละตกน้อยๆค่ะ มันก็จะตกเป็นระยะระยะนะคะ ช่วงเยอะบ้างน้อยบ้างค่ะ 18 ท่าน 4 ไลค์นะคะ อันนี้ก็ <laughs> ตกแต่งของเรานิดหน่อย <laughs> หิมะหนามาก ออกมาดีๆ ก็จะมีเป็นน้ำมูกเลยนะคะ อากาศประมาณนี้ 19 ท่าน 4 ไลค์พาชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวปีนเก้าอี้นิดนึงต้นไม้น้ำแข็งเกาะทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าไม่มีแดดบางทีเป็นเหมือนเป็นภาพขาวดำเลยนะคะ <laughs> ถ้าหิมะปกคลุมต้นไม้อะไรหมดเนี่ย จะเหมือนสีภาพขาวดำเลยค่ะ แม้จะเป็นตอนกลางวันก็ตาม 18ท่านไม่ทราบว่ามีคอมเมนต์อะไรไหม เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้นะคะ หิมะก็ตกน้อยๆค่ะ ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยนะคะ ทักทายสวัสดีค่ะ พาชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งหิมะตกน้อยๆ สะสมเวลาค่ะ <laughs> เสียดายตกไม่หนัก ถ้าตกหนักมันจะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ตกหนักอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่ากลัวมือถือพังค่ะ-3 องศา นี่ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รีบมา <laughs> ไลฟ์ก่อน ตกอ่อนๆค่ะ หน้าบ้านก็ขาวไปหมดเลยค่ะ เมื่อวันก่อนไลฟ์ตรงหน้าบ้านนะวันนี้ไลฟ์ตรงหลังบ้านค่ะ 21 ท่าน 5 ไลค์นะคะ พาชมบรรยากาศหิมะค่ะ ตกน้อยๆค่ะ นี่นะคะความหนาของหิมะ แต่เมื่อวานก็มีละลายไปบ้างค่ะ อันนี้เป็นบ่อปลาของเรา ก็ต้องเจาะรูนะคะ ให้มีอากาศลงไปในน้ำนะคะ มีตะแกรงกั้นกันนกมากินปลาของเราค่ะ นี่รอยเท้าที่เราย่ำไปเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ เนเธอร์แลนด์ค่ะ ใช่ไหม ถามว่าเจ้าค่ะที่ได้เห็น ประอะไรก็คือประเทศนะคะ เนเธอร์แลนด์ค่ะ ยังถือว่าตกน้อยนะคะจากที่อื่นๆ แต่ก็ตกต่อเนื่องหลายวันจากที่เนเธอร์แลนด์ ทุกทีจะตกแล้วก็ละลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็จะไปละ <laughs> ค่ะ เนเธอร์แลนด์นะคะ เช้าวันที่ 5 มกราคม 2569 ค่ะ เราก็จะมีอาหารนกนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย อาหารหนอนเหนินอะไรมันหายาก ก็เราก็จะแขวนไว้นกก็จะมากินค่ะ ก็จะมีหลายๆจุดนะคะ ตามบ้านตรงนู้นก็มีนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง แล้วก็ตรงในบ้านนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ด้วยนะคะ ประมาณ-3 องศานะคะ ก็มีรังนกทำไว้นะคะ หลายๆจุดนกก็จะมาวางไข่ช่วงหน้าร้อนค่ะ 4 ท่านนะคะ ให้ชมต้นไม้ของเรา มีหิมะเกาะค่ะ โอ้ สั่นนิดนึง ตรงนี้ดีกว่าว่าสวยกว่านะ มุมนี้ แต่ก็ไม่เห็นข้างบน เอานี่ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ 15 ท่าน 6 ไลค์ ประเทศไทยเราไม่หนาวมากจ้ะ พออยู่อำเภอจักราช ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่หนาวมากดีแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ เดี๋ยว คุณสามีเขาจะมากวาดหิมะแล้วค่ะ <laughs> อยู่ ไม่ได้เขากลัวหิมะเกาะแน่นเดี๋ยวลื่นเป็นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะได้จบไลฟ์กัน อยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะ คุณจันทะ อย่า คาดอคาดอคาดอ
Nee, niet zo blij mee.
อย่าคาดอคาดอคาดอ
Ja. Allemaal kapot gedaan.
อย่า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 
Ja.
อีกขั้นไลฟ์นะ เคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ เพราะว่าอัดแน่นเห็นไหมคะ เราย่ำนิดเดียว มันก็เป็นรอยน้ำแข็งแล้ว โอเค ทุกท่าน สวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอจบไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะทำงานแล้วค่ะ กวาดน้ำแข็งไปไว้ข้างๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็จะตกทั้งวันถ้าหนาเดี๋ยวก็จะกวาดยากนะคะ ค่ะดอก แล้วก็ ขอบคุณมากค่ะ เลิฟ9ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอ bye bye เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำงานแล้ว <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมนะคะ ชมบรรยากาศพอสมควร กวาดหิมะค่ะ สวัสดีค่ะ